สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าจากคลังสินค้าของ J แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ สินค้าที่เราอยากจะมาแนะนำค่ะ นอกจากจะเป็นผงซักฟอกอเนกประสงค์ในสูตรเข้มข้นแล้วนะคะ เขาสามารถทำความสะอาดเครื่องอำนวยความสะดวกของคุณได้อีกด้วยค่ะ ดีจริงๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือผงซักฟอกอเนกประสงค์ตราเมไวส์นั่นเองค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยกล่องก็จะเป็นแบบว่าสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองๆปนๆด้วยค่ะ นี่กล่องเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ คุณสมบัติค่ะมีมากมายเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นผงซักฟอก สูตรเข้มข้นใช้ปริมาณที่น้อยกว่าผงซักฟอกทั่วไป ซึ่งอย่างนี้ค่ะ มันสามารถที่จะทำความสะอาดนะคะ คราบที่มันฝังลึกค่ะ อย่างเช่น คราบเลือด คราบโลออนที่บางทีเนี่ยมันสามารถทำความสะอาดได้ยากมาก ก็สามารถทำให้มันหลุดไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ไวน์คราบอาหารค่ะ เครื่องเทศ ชากาแฟ หรือคราบที่ฝังลึกนะคะในถุงเท้า เสื้อขาว ดิน แล้วก็โคลน และด้วยปริมาณฟองของเขาที่น้อยจะทำให้คุณประหยัดน้ำและก็พลังงานในการซักแห้งอีกด้วยนะคะ และด้วยพลัง Active Enzyme ที่มีส่วนผสมเป็นกลางค่ะ จะทำให้เนื้อผ้าของคุณเนี่ยนะคะ ไม่ถูกทำลายค่ะ ซักผ้าได้แทบจะทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาว ผ้าสียกเว้นนะคะ ผ้าไหมแล้วก็ผ้าขนสัตว์นั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งคุณแช่ผ้าทั้งคืนก็ไม่ทำให้เกิดกลิ่นอับอีกด้วยดีจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ นอกจากจะช่วยในทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของคุณหรือว่าถุงเท้าหรือว่าเสื้อขาวเสื้อเชิ้ตอะไรก็แล้วแต่ ยังสามารถที่จะทำความสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่น เครื่องครัวก็ได้นะ ภาชนะเมลามีนก็ได้ค่ะ หรือพลาสติกที่มีคราบของสีอาหารติดแน่นค่ะ หรือพรมวอลเปเปอร์กระจกชนิดต่างๆ ก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะคะ รวมถึงสุขภัณฑ์ในห้องน้ำกระเบื้องพื้น กระเบื้องผนัง หรือภายในห้องครัวนะคะ รวมถึงรอยยาแนวที่มีคราบดำก็สามารถทำความสะอาดได้ค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่คุณนะคะบุด้วยหนังก็สามารถทำความสะอาดได้อีกต่างหาก ขอบประตูที่ตกแต่งด้วยอลูมิเนียมก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ ตู้เย็นทีวีคอมพิวเตอร์ต่างๆ รวมถึงโต๊ะอาหารนะคะที่ทำด้วยโฟเมก้าที่มีคราบเหลืองที่สกปรกนะคะก็สามารถทำความสะอาดได้หมดจดจริงๆค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้งานนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็อ่านฉลากรวมถึงคำเตือนทุกครั้งนะคะ ก่อนจะใช้งานค่ะ เพื่อทำให้มีประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์อย่างดีที่สุด และเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานด้วยนะคะสำหรับราคาทั่วไปค่ะสำหรับผงซักฟอกอเนกประสงค์ตราเมไว้ค่ะ ราคาทั่วไปนะคะ ปกติเนี่ยถ้าคนที่ไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation ราคา สอง ร้อยหกสิบห้า บาท แต่สำหรับสมาชิกของ Joy and Corporation ค่ะ ราคา สองร้อยสามสิบ บาท และยังได้คะแนน พี วี ไปสะสมถึง สิบ คะแนนอีกต่างหาก โอ้โห ดีจังเลยนะคะ อเนกประสงค์มาก ๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะทำความสะอาดได้ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องครัวนะคะ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณต้องการค่ะ ถ้าอยากได้กดดาวน์โหลดกันเข้ามานะคะ ที่แอปพลิเคชันนี้ JC M Commerce ค่ะ ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ แล้วก็นี่เลย สแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อไปเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะได้เดี๋ยวนี้นะคะ ไปกันได้ค่ะ ที่ JC Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ JC Store ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ